สวัสดีครับ วันนี้กับผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับโคชนนะครับ เราจะทำเป็นผลิตภัณฑ์แชมพูอาบน้ำโคชนนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้จะ ทำขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อ กำจัดแมลงรบกวนที่เป็นพาหะนำโรคของโคชนนะครับ และเพื่อบำรุง ผิวของโคชนและขนของโคชนให้เงางามนะครับ สรรพคุณก็คือ จะรักษาผิวพรรณ จะช่วยกำจัดแมลงที่มารบกวน โคชนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการอาบน้ำโคชนกันเลยนะครับเชิญครับไปกันเลย ครับ นี่นะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่จะทำขึ้นมาเพื่อใช้อาบน้ำโคชนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้แล้วก็วิธีการอาบน้ำโคชนกันเลยนะครับ ครับไปกันเลยครับ
เรามาเริ่มอาบน้ำกันเลยนะครับ ก็มีอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือหนึ่งแปรงสองแชมพู นี่นะครับ แล้วก็สามมีน้ำมันตาเขา แล้วก็มีขมิ้นชันครับผมไว้ทาตัวหลังอาบน้ำเสร็จครับ ครับ ครับก็หลังจากเอาโคเข้าซองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการรดน้ำเลยนะครับ แล้วก็เรื่อยๆนะครับ อย่าอย่ารีบน้องเขานะครับ
โอ้เจ้าเด็กน้อยใช่ว่าพี่จะลืมก็กดใส่เบอร์นั้นมั้งแต่มันลืมแต่เธอ
ตัวน้องแล้วนะครับ ก็ต่อไปจะเป็นการใช้แชมพู ใช้ลงมาตัวน้องเลยนะครับ ก็ ขวดนี้จะมีปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร นะครับ ก็จะอยู่ที่ในการใช้ครั้งหนึ่งจะอยู่ที่ สิบห้ามิลลิลิตร ครับ ก็ประมาณครึ่งขวดนี้นะครับ ครับก็มาดูเลยนะครับว่า ผลิตภัณฑ์ของเราจะมีผลแค่ไหนนะครับ ฟองนะครับ อันนี้คือ อ่าแชมพูที่ว่ายังไม่ได้ทาบนตัวน้องนะครับ แล้วก็อันนี้มือนี้ คือสิ่งสกปรกที่ออกจากตัวน้องนะครับ สังเกตได้ว่าฟองจะมีสี น้ำตาลงุมดำเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ ในการอาบน้ำโคชนครับผม
หากถามว่าเราจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้อย่างไร ก่อนทำการวางขายเราจะทำการพัฒนาเพื่อให้ตรงกับความต้องการของผู้ซื้อ จากนั้นจะทำการกระจายสินค้าให้ผู้ซื้อเข้าถึงมากที่สุดและง่ายที่สุด หากผลิตภัณฑ์ของเรา มีราคาที่ผู้ซื้อพึงพอใจ เราสามารถคืนทุนได้ ภายในระยะเวลา สอง ปี กลยุทธ์ทางการตลาดของเรานะครับ จะมีบัตรสะสมแต้มใช้เป็นส่วนลดราคาผลิตภัณฑ์เมื่อซื้อครั้งถัดไป มีบริการหลังการขาย เช่น การซื้อผลิตภัณฑ์ในปริมาณ ห้าสิบ ขวดขึ้นไป จะมีการจัดส่งฟรีและทำวัคซีนให้กับโคชนฟรี รับสมัครสมาชิกเป็นตัวแทนจำหน่าย คัดเลือกบูพรีเซนเตอร์ แผนฉุกเฉิน สถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า เราจะทำการกระตุ้นยอดขายผ่านช่องทางออนไลน์ และผ่านสมาชิกตัวแทนจำหน่าย
ในส่วนของแผนการเงินนะครับ ก็เราจะมีกิจกรรมหลักๆอยู่ ห้า กิจกรรมด้วยกัน ก็คือการพิสูจน์เทคโนโลยี การทดสอบ กระบวนการผลิตเชิงพาณิชย์ แล้วก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบครับ การจัดทำแผนธุรกิจ การทดสอบการตลาด การรายงานผลการดำเนินงาน แล้วก็สุดท้ายจะเป็นค่าบริหารงานส่วนกลางนะครับ คิดเป็นร้อยละสิบห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมทีมเก้ากุมภาขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับครับครับขอบคุณครับ